อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับผม ก็คลิปนี้เราอยู่กันที่ บ้านหนองข้าวนกนะครับผมตำบล ตำบลไดนอเดี๋ยว อยู่กาฬไออยู่ขอนแก่นนะครับผมคันนี้ ก็ รับชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับผม ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม วันนี้เราลองระบบ DC หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ นะครับผมหลังจากที่ ทำชุดไล่เบาไปแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมกันว่า รถจะเป็นยังไงนะครับผม อ่าอันนี้น่าจะไม่ได้ใช้ออโต้มันโรนะครับผมนี่ เกี่ยวแบบปกตินะครับผมนี่ น้าลมนะครับผมอยู่นี่ ลมมากเลย อ่ะ ตอนนี้ช่างเกมเราก็ขึ้นเองแล้วนะครับผมเมื่อกี้ลูกค้าแก ขับเองยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อ่ะมาแล้ว ไกลเข้ามาแล้วข้าวตรงนี้หนามากเลยนะครับนี่ สังเกตจากต้นข้าวนี่หนามากแล้วก็ มี ต้นกกนะครับผมต้นกกเยอะพอสมควร อ่ะดูดครับดูด ดูดมากเลย ดินทางนี้ดูดมากเลย ต้องเกี่ยวด้วยความระมัดระวังนะครับผมนี่ แม่ง โค้งเลย โค้งเลยโค้งเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ โค้งไปเลย มันจะได้มีรากนะครับผมนี่ โอ้ โอ้ ลมคักลมแน่ เอาแค่ล็อกนี้ใช่ไหมพ่อใหญ่ อ่ะ ดินแถวนี้ลมไหมพ่อใหญ่
อ่ะ
ดินแถวนี้ลมไหมหรือว่าไม่รู้ว่ามันแค่จมลงไปแค่นี้ไม่ลงไปอีก
เออลงแค่นี้แหละ
อ่า พ่อใหญ่บอกว่าอยู่เขตนี้ดินเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมลมแบบนี้แหละ แต่ไม่ลงไปอีกแน่นอนโอ้ หายชิดชื้นนะครับนี่ โอ้เสียงมากเลย ตอนนี้ถ้าสภาพดินแบบนี้ฟางลงกลางร่องก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับผมเอาฟางไม่ได้เหมือนเดิมนี่ โอ้ดูจากพื้นที่ไปแล้วนี่ อ่ะ ไปแล้วนะครับ
แค่
สองพันอยู่สองพัน
วันคิดอยู่ขีดตำขีดเดียง
เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคโอเค
อยู่นี่ดินเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ส่วนมากเป็นอย่างนี้นะครับ
เลย โอ้
มันเป็นจังซี่ล่ะหน้าที่เกี่ยว
กินกินน้ำมันหนักเลยอย่างเงี้ย
หน้าเกี่ยวว่างหันนี่ก็เป็นจังซี่ล่ะจ้ะ
ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเป็นนี่ไม่ได้เป็น
ครับ
มันมันตัวนี้มันน้ำน้ำน้ำมันปิงบก
ที่สุด
น้ำมันบ่ขาด
เออ
เอ้ยดินดินเอาเพิ่งเอามาถมอ่ะ
แต่เฮ็ด
ครับ
แต่ตอนเฮ็ดก็ยังคิดยากเลย
ประมาณสองปีอ่ะ
ครับผม
ดินลอกลอกที่หนองมา
อ๋อแต่ก่อนตัวนี้มันลึกกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ลึกกว่านี้
ครับ
มันสิเป็นพื้นเก่าสิซ้ำพุ่นแล้วก็พุ่นโตพุ่นหม้องหน้าเพิ่นเฮ็ดหม้องพุ่น
ก็เอาแค่ล็อกนี้เสร็จก็ขึ้นเลยเนาะ
เออครับผมพอแล้ว
มันมีมันมันเลี้ยงบ่ล่ะเว้ย
แต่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 ว่าท่านไหนทำนี่คือตรงลิงตรงลิงรอบอ่ะ
ต้องต้อง
อัน
จนจน
เร่งสูงกว่านี้ใช่ไหม
แมนครับ
อันนี้หวังซื้อมันยังเข้าบ่เลย
พอเราเราเขาเพียงยังเขียวนะครับนะต้องต้องเร่งหลายกว่านี้
อืม ครับ
อันนี้คือเตะใส่ได้เลยนะ
<laughs> ใส่ได้เลย
คือคือ ดันใส่เลย
โอ้ยหน้าลมแห่งยานอยู่สิลงได้บ่น้อ
โอ้ด้านข้างๆคันนามันดูดีเนาะ ดึงซ้ายดึงขวาไปทั่วเลย
ไม่ได้กดออโต้ได้เลยป่ะ ธรรมดาเพราะมันเอียงค่ะ
มารับชมกันต่อนะครับผมนี่ โอ้เดินไปไม่ได้ต้องซูมเอาครับผม แหมข้าวก็หนาครับอยู่ที่นี่ แต่ลูกค้าบอกว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับผมหลังจากที่ทำชุดไล่เบาไปแล้ว อ่ะ ก็ฝากงานนะครับผมศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้านะครับผมสนใจติดต่องานไล่เบาหรือว่าเช็คทางระบบติดต่อได้นะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ